ทางนี้มีป่าลึกลับชาวบ้านก็เชื่อว่าในนั้นมีแหวนวิเศษที่สามารถเสกความอุดมสมบูรณ์ได้ยากทุกฉากคือยากทุกฉากเลยแต่ฉากที่แบบคือหนูต้องสุดๆอะคือเป็นฉากที่หนูนั่งอยู่ในกระท่อมนั่นแหละคะ่ะคือมันจะมีศกตกลงมาแล้วหนูก็วิ่งเข้ากระท่อมแล้วหนูก็แบบพูดใส่วอว่าแบบ เออใครอยู่ไหมเพราะว่าพ่อฝากเอาไว้ใช่แล้วแบบพูดว่าเออบราโวอะไรอย่างงี้ก็คือไม่มีไม่มีเสียงตอบรับไม่มีเสียงตอบรับแล้วแบบอยู่ดีๆก็มีศกตก,ตกลงมาฉากที่ยากก็พูดคำกับซิจีเพราะส่วนใหญ่จะไม่เห็นว่ามันมันเป็นอะไร วิ่งหนีอะไรก็ไม่รู้แหละแสดงก็แบบว่าเอารูปให้ดูเออมันตัวตัวมันจะประมาณนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยก็จินตนาการและการอะไรอย่างเงี้ยความท้าทายของเรื่องม,ม,มันไม่ได้มันไม่ได้เป็นเรื่องของการแบบแสดงและกํากับอะไรเงี้ยครับความท้าทายของเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องของการเล่นกับสิ่งแสดงกับสิ่งที่เรามองไม่เห็นเพราะว่า c g เยอะมาก